สวัสดีครับทุกท่าน อ่า เดินดูมิมนะครับ วันนี้มากันสามคนนะครับ แม็ก ผมแล้วก็น้องพลอยนะครับผม ให้แม็กไปเดินดูชายนู้นนะครับ เพราะว่าป่าอย่างเงี้ยมันมันชอบเกาะนะครับ อีกอย่างหนึ่งเมื่อวานเนี่ยผมมาตีเขตใกล้เคียงเนี่ยนะ มันลงทุกปีในหน้านี้นะครับผม หน้าแล้งก็พอมีบ้างนะครับ แต่บางทีเนี่ยมันย้ายแหล่งนะครับผม พอเราไปเจอตรงไหนที่ว่าน้ำดีๆเนี่ยเราก็ต้องไปซ้ำ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเจอสักกี่รังนะครับ ในป่านี้นะครับ มันต้องมีนะผมมี เพราะว่าตัวกินดอกไอ้ เหลืองๆนะครับ ต้นเหลืองๆอะเต็มเลย นะครับ มาเจอเลยครับผมเบลอเลย หัวน้ำคงจะใหญ่อยู่นะครับผมรังใหญ่อยู่นะ มาเดี๋ยวตัดมาดูนะครับ พอดีเรียกเจ้าแม็กกับน้องพลอยนะครับ มากันสามคนครับผมวันนี้ เดินมาเจออีกแล้วนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม หัวน้ำเห็นเลยนะฮะ หัวน้ำสวยอยู่ วันนี้จะไม่ผูกรังนะครับ ไม่ใจดีนะครับ มากับนู่นเจ้าแม็กครับผม แล้วก็น้องพลอย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องพลอยตัดนะครับ วันนี้มาหามิมขายกัน เผลอๆเจอเจอผึ้ง แต่ยังไม่เจอตัวผึ้งนะครับผม
ใช่ ยังไม่เจอผึ้งเลย
ตัดได้ในนะหนูฮะ เดี๋ยวพ่อจะหน่มให้
ได้
มันเป็นแขนงยูคาเล็กๆนะครับ ไม่เป็นไร
โอเค หดแล้ว
ใจจะขาดเลยใช่ไหมหนูฮะ โอ้โห เป่ามิมใจจะขาดเลยนะครับ น้องพลอย
อืม
เอานะหนูเป่าหน่อย ไม่ใช่เป่า โอ้โห พอพอดึงมงลงพอจะก็เอา เอายัง
เอาเลยจ้า
หัวน้ำสวยนะแม็ก หนูตัดไม่ได้หรอกมั้ย
เหนียวแล้วพอละ
อืม กำลังหนูไม่พอแน่นอน นี่ครับเพื่อนๆ มันใช้ได้เด้อ ที่ผมถึงตัดนะครับ ก็เป็นแขนงยูคาเล็กๆนะครับ ไม่เป็นไรอันนี้นะครับ เดี๋ยวขอหมดทั้งรังนะครับผม ไม่ผูกนะ เดี๋ยวไปดูอีกสองรังนะครับ เบลอเลย อันนี้รังเล็กกว่าเขา มาหนู จับไปดีๆ ระวังมันเหนียว
ได้มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสองหลังนะคะ ที่เราดูเอาไว้ แล้วก็นี่นะคะ ไอ้โม่งนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ใบละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ทุกคน สั่งมาได้นะคะ ที่เพจหญิงพอเลยค่ะ
ครบไหมพ่อ หนูกลัวอะไรอ่ะ โอ้โห
มันยังไม่หดเลย
เออจะหดไม่หดไม่รู้ เราต้องหน่มหมา เพราะหน่มหมาอย่าทิ้งควัน
ไอ้นี่รู้สึกไอ้ต้นไม้เอง
อย่าอย่าอย่าดึงมากนะจะหัก
เอออ่าอ่าพอเล่นเลย
เดี๋ยวต้นไม้ก็หักหนูต้องไปซ้ายจับไปนะ ต้องหน่มมานะครับผมแล้วก็ตัดแขนงมัน หัวน้ำสวยจัดเลยเดี๋ยวเขย่าให้ดูนะ วันนี้ขอตัวหมดนะครับ สวยงามเป็นปีกเลยนะครับผม อีชุดนี้คงจะมีคนจองแล้วนะมีน้องท่านหนึ่งจองบอกสั่งไปแล้วบอกอร่อยมาก ก็เลยจองวันนี้ก็เลยออกมาหาให้ครบกล่อง นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปผมตลอดนะ สวยงามอือหืออันเนี้ยไม่ใช่รังอ่อนนะบางคนเข้าใจว่าเป็นโอ้พารังอ่อนสวยเลยอันเนี้ยก้อนหัวน้ำถ้าเอามือจกลงไปเนี่ยน้ำหวานอยู่ใน ที่ปิดฝาเนี่ยเต็มเลยนะครับที่สาม
ไหน
อันนี้นะครับ
โอ้ยอันนี้ใหญ่จัดเลย
ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมต้องขึ้นมันเป็นต้นก้ามปู ก็อยู่ประมาณสักสองวาได้อยู่ แล้วก็ตัดหยดมาให้เจ้าแม็กนะครับผม ก่อนขึ้นไปอย่างเงี้ยน้องๆมิมอ่ะ ผึ้งก็เหมือนกันนะครับ ใส่ขวานแล้วสุมเข้าไปเลยไม่ใช่ว่าสุมไฟลุกนะครับผมเอาควันแล้วก็ดกใส่เลยมันจะตื่น มิมก็จะหดผึ้งก็เหมือนกันมันแตกช่างมันแล้วก็เอาคบติดตัวขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็ไปตัดตัดตัด แค่นั้นเองนะครับผมแต่ถ้าขึ้นไปโดยที่ว่าควันยังไม่โดนอ่ะมันหวั่นนะครับพอมันหวั่นปุ๊บเนี่ยมันจะแตก ลงมาต่อยประมาณนั้น ได้แล้วครับท่านผู้ชม ต้องบอกว่าใหญ่ เนาะ ตัดยากต้องหน่มลงมานะครับ ยาวนะหนู อืมดูความมาหือมาแต่ฟอหน่อยวะแต่ก็ไม่ฟอมากครับ น้ำอยู่ในก้อนตรงนั้นนะครับ
โอ้ใหญ่ยาวเลยนี่
ไปเดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน ก็คุ้มอยู่นะครับผมแต่รังผมไม่ไม่ได้ผูกนะมันสูงหน่อย เขย่าจนหล่นลงมาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด แต่งครับ ได้อย่างนี้สักสี่ห้าลังนะครับผม แต่ที่มันมืดไปหน่อยอย่างที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับถ้ามันไม่มืดเนี่ย หัวน้ำเนี่ย จะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ก็พอได้อยู่แหละนะครับผม ไปครับ หามิมนี่ต้องเดินแบบ กำลังขาดีๆเลยนะครับถ้าใครเดินไม่เก่งนี่เมื่อยเลยนะครับผม นี่ครับอยู่ข้างในนี่นะ นี่ผมก็เดินมาไกลอยู่นะครับ เดินดูแทบทุกพุ่มมาพูดถึงนะครับ บางทีก็ผ่านไปก็ไม่เห็นก็มี เดี๋ยวลุ้นน้ำถ้าหัวน้ำไม่ใหญ่ก็ไม่เอานะครับผมดูมันไม่ไม่ป่องเท่าไหร่จากซูมเมื่อกี้นะ ก็ห่างจากจุดยูคาที่ผมตีเนี่ย ประมาณห้าร้อยเมตรแล้วนะครับ อ่ะได้มาแล้วครับผมรังผมมาเสียบไว้นะ เดี๋ยวตัวเข้าครับผม พอได้กินอยู่แต่มันไม่สมกับกิ่งนะเห็นไหมพิมพ์ถ้าเกาะกิ่งใหญ่ๆเนี่ย มันจะเล็กนะครับผมโคนหัวน้ำไม่โตอยู่แต่ก็ปิดตาสวยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด เริ่มเข้านะครับผม เดี๋ยวเข้ามาอยู่แล้วก็ฟัก ย้ายไปที่อื่นนะครับ เสียบมันไว้นะสายรัดผมไม่ได้มาเดินตัวเปล่ามานะครับ ขอบคุณครับผมไปครับ ไปเดินดูกันไปเรื่อยๆเผื่อฟุกรังอื่นนะครับผม โอ้ยต่อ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 ย ต่อยทั้งบอยทีเถอะ <laughs> พ่อไม่พูดงั้นล่ะ